สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เราก็จะมาวิเคราะห์นะคะ หรือว่าเรียนรู้เลขศาสตร์เบื้องต้นกันค่ะ ซึ่งจะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับทะเบียนรถนั่นเองค่ะ คลิปนี้นะคะที่เราจะมาวิเคราะห์นะคะสำหรับทะเบียนรถนะคะ หมายเลข หกแปดห้าเก้า ค่ะ ขั้นตอนการวิเคราะห์ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็คือเราก็จะมาดูคู่หน้านะคะ และก็คู่หลัง รวมกันให้เหลือหลักเดียวนะคะ คู่หน้าค่ะ หกแปด นะคะ รวมกันให้เหลือหลักเดียวก็จะได้เลขห้า ส่วนคู่หลังเนี่ย ห้าเก้า นะคะ รวมกันให้เหลือหลักเดียวก็จะได้เลขห้าอีกค่ะ โอ้โห ถือว่าห้าขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นเลขมงคลเลยทีเดียวนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ก็จะมาดูผลรวมเลขทุกตัวนะคะ หกแปดห้าเก้า ผลรวมก็จะได้ ยี่สิบแปด ค่ะ ซึ่งเราก็จะมาดูคำทำนายกันนะคะ ว่าเลข ยี่สิบแปด นะคะ เจ้าตัวเป็นคนนิสัยอย่างไรนะคะ เขาบอกว่าเลข ยี่สิบแปด นะคะ จะบ่งบอกถึงเจ้าตัวนะคะ จะเป็นคนที่ใจนักเลงค่ะ ก็คือเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียนะคะ กล้าเสี่ยง ก็จะเป็นคนที่เจ้าอารมณ์สักนิดหน่อยนะคะ อาจจะรู้สึกว่าโกรธง่ายหรือว่าอารมณ์ร้อนนั่นเองค่ะ เป็นคนที่ขาดความรอบคอบนะคะ บางครั้งบางทีในการทำงานหรือว่าการตัดสินใจอาจจะตัดสินใจเร็วไปหน่อยนะคะ ขาดการยั้งคิดนะคะ หรือว่าขาดการไตร่ตรองที่ดีทำให้การตัดสินใจบางครั้งนะคะ ก็จะทำให้ผิดพลาดได้ ซึ่งบางทีนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นหรือว่าการตัดสินใจผิดพลาดนะคะ อาจจะกลับมาแก้ให้เหมือนเดิมไม่ได้นะคะ เลขนี้นะคะสำหรับใครที่ได้นะคะ ก็ควรจะเพิ่มความรอบคอบด้วยนะคะ ส่วนเลข ยี่สิบแปด เนี่ยนะคะ ก็จะไม่ส่งเสริมในเรื่องของความรักเลย โดยเฉพาะสุภาพสตรีนะคะ เอาละค่ะ เราจะมาดูผลรวมนะคะ ยี่สิบแปด นะคะ มาบวกกันให้เหลือหลักเดียวก็เท่ากับว่า สองบวกแปด นะคะ ก็จะได้เลขหนึ่งนะคะ ผลรวมเราก็จะมาดูคำทำนายกันค่ะ ว่าเจ้าชะตาหรือว่าเจ้าของรถนะคะ ที่มีผลรวมได้เลขหนึ่งเนี่ย มีความหมายว่าอย่างไรบ้างนะคะ ความหมายสำหรับเลขหนึ่งนะคะ ก็คือจะเป็นคนที่เด่นในเรื่องหน้าที่การงานนะคะ เป็นคนที่มีอำนาจนะคะ มีเกียรติ แล้วก็เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงเลยทีเดียวนะคะ สำหรับเลขหนึ่งนะคะ เป็นคนไม่มีเล่ห์เหลี่ยม แล้วก็เป็นคนยุติธรรม ไม่ชอบการเก็บกดด้วยค่ะ รู้สึกอย่างไรก็จะพูดออกมาตรงๆเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่คิดเร็วทำเร็วนะคะ โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นคนที่แคล้วคล่องว่องไวเลยทีเดียวค่ะ แต่ข้อเสียนะคะก็จะมีอยู่บ้างนะคะสำหรับคนหมายเลขหนึ่ง ซึ่งก็จะเป็นคนที่หงุดหงิดง่ายนะคะ หรือว่าอารมณ์ร้อนนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะก็ควรจะปรับในเรื่องของอารมณ์สักนิดนะคะ สำหรับคนที่ได้หมายเลขหนึ่งค่ะ ก็ขอบคุณนะคะทุกการติดตามนะคะ แล้วก็คลิปหน้าเราจะมาวิเคราะห์ตัวเลขทะเบียนรถตัวเลขไหนนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ